สวัสดีครับผมช่างนุสักลายนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเข็มสักนะครับ ว่ามันมีกี่แบบ แต่เข็มสักมีหลายเบอร์มาก มี 3 5 7 9เป็นพวกเดินเส้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง วิธีการดูเบอร์เข็ม ดูยังไงฮะเดี๋ยวผมบอก นะครับ ดูหลังซองเข็มนะ มันจะมีตัวสีแดง3ตัวดูตัวแรก แบบนี้ครับ ดูนับจากข้างหลังมา R L R 3ก็คือเข็มเบอร์3เข็มเบอร์3ส่วนเบอร์ที่ต่างไปก็แบบนี้ แบบตัวนี้เป็น L R 9ก็เป็นเบอร์9เข็มเบอร์9ฮะเข็มมีหลายเบอร์มาก จะให้ดู อันนี้เป็นเข็ม ลงสี หรือว่าลงเงา นะฮะเข็มเบอร์7ตัวนี้ผมใช้ตอนนี้ไม่ใช้ละ สะสมไว้ ก็ เข็ม ก็มีหลายแบบผมบอกครับแต่ก็ควรรักษาความสะอาดนิดนึงใช้แล้วก็ทิ้งไปไม่เก็บมาใช้ใหม่นะครับ เพื่อความสะอาดของลูกค้า นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ